สวัสดีครับ นี่ครับมื้อนี้อยู่กับพลดลสองคนมื้อนี้เฮามาซุ่ม
สวัสดีครับ
นี่ซูมมาเบิ่งนี่ครับเฮามาซุ่ม นี่ครับได้แหนม ย้ายกะรอมาครับมาซุ่มเห็ดครับ สิย่างแหนม ผมเห็นใน แอปมาหลายเทื่อแล้วครับแอปดำมาหลายเทื่ออยากลองกินเบิ่ง สิย่างครับมื้อนี้ น้องๆติดภารกิจอยู่นะครับผมเลยมาย่างถ่า ห่อเป็นไหมเรา
ครั้งแรกครับ
<laughs> เอานี่ดีก็เอาใหญ่ๆเนี่ยมะ
นะ
อันนี้ครับปัญหาแรกที่เจอกันก็คือ อันนี้เนาะการห่อนะคนเดียวมือกล้อง
ครับ
ครับ
ใส่สีกันได้ครับนี่ เอาห่อคนละอันตัวหยิบเลย นี่ครับนะ นี่มันน่าสิได้อยู่นะ อีกสั้นหนึ่ง สองสั้นเด้อ นี่สิบ่เดียว
ประมาณนั้นครับ
นี่ สวยงาม
แล้วก็มันต้องสองอันที่ต้องพับใส่เด้ ใส่เยอะวะนี่มาเบิ่งครับดูมาเบิ่ง นี่ครับปัญหาของผมตั้งแต่คลิปแรกๆก็คือการ ห่อใบตองนี่แหละครับ นี่นะ นี่ก็พอนะ เอาหมุนไว้ซ้ำนี่แหละอ่ะครบสามอันนี่อันนึง
ครับ
ดูของพลดลครับ
นี่ครับ คนดน พลราม พลรามมาแล้วได้อยู่บ่
ได้ครับ
เอา อีกอันนึงเนี่ย นี่ครับมาเบิ่ง เชฟ นี่บ่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมนูนี้พลรามไม่กินแหนมนะครับ
กินครับ
กินไหมแหนม
กินครับ
หืม ปล่อยกลับบ้านมากินแหนมนะเป็นเปล่า หืม ราม
พลรามชอบกินเค็มครับ
พลรามชอบกินเค็ม นี่ครับเอาอีกอันหนึ่งเด้อ นี่ครับห่อหมูมัวกันไปเขาว่ามีไม้กัดว่ะ
นี่แหละครับครับพอ
หืม หืม ดีเลยนะ
เราต่อกันเลยครับ
<laughs> เราต่อก็ ฮะ นี่ครับย่างเอ้านี่ครับ นี่เป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บ ใส่สามอันเลย
ใหญ่ขึ้น
นี่แหละ นี่ครับมันสิเห็ดแบบนี้มันก็สิหอมใบตองนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับซูมมาเบิ่งนี่ มันสิหอมใบตองแล้ว ให้พ้นเดียวกับพ้น ลามย่างนะ
ครับ
โดน
ครับ
โอเคครับครับเริ่มพลิกแล้วครับ ย่างใบตองใหม่ก่อน น่าแซ่บบ่เมนูนี้ดิว
แซ่บครับหอมใบตองครับ
หอมใบตองครับนี่ครับแหนมครับ เอาห่อสิเลยนะแป๊บเดียวได้กินครับเนี่ย นี่ครับหลังจากย่างไปสักพักหนึ่งหอมแล้วนะโดน
ครับ
เอาใส่เลย นี่ครับมาซูมมา นี่ครับ เอาบ่เอาสุกปานไหนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ แกะเบิ่งกันดู คือบ่ แกะนี่ดีกว่าโอ้
มันฮ้อนเลย
มันฮ้อนเลยนี่ครับ โอ้ข้าวเหนียวต้องเข้าแล้วล่ะ ข้าวเหนียวสุกแล้วบ่
นะ
โอ้นี่ โอ้มันจะแซ่บดีครับ แซ่บครับเดี๋ยวมาแซ่บนำกันครับโอเค